สวัสดีครับ สวัสดี วันที่ 26 สิงหาคม 2564 เนาะ ก็มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าแล้วครับ ของมาหน้าเนาะ แต่ว่าเป็ดก็บ่ทันได้เกืออยู่ดอก มาเฮ็ด <laughs> ทำความสะอาดนะครับ นี่ มาลิเอาใบกล้วยเอาหยังออกเนาะ ถางหญ้าถางเครือออก ทำความสะอาดให้ต้นไม้นะครับ แต่งกิ่งต้นไม้เนาะ นี่ก็จะพุ่นมาแล้วครับ ได้ประมาณ 40 50 60 เมตรแล้ว 70 เมตรเนาะ 60 เมตร ครับ ก็ค่อยทยอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ บ่เฮ็ดจักเทื่อมันก็ต้นไม้บ่ใหญ่เนาะ ครับ นี่พริกก็กำลังชุดที่สองที่สามกำลังเริ่มเป็นหมากอีกแล้วนะครับ กินไปแล้วชุดหนึ่งเนาะ นี่ชุดที่สองครับ ชุดที่สามกำลังเป็นดอกอีกเนาะ ข้างล่างเขาก็ใส่ต้นชิงชันเนาะ นี่ชิงชัน นี่ก็คือยาคือกันสมุนไพรนะครับ เป็นจางจืดเนาะ คือโป่งเปง ยาสมุนไพรนะครับ ยาแก้เบื่อแก้เมาเนาะ สิเซาแล้วล่ะพี่น้อง ฮ้อน แดดฮ้อนแล้ว เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวก็แล้วเองนะครับ บ่มีไผคุม บ่มีไผบังคับเฮาเนาะ เมื่อยเฮาก็เซานะครับ นี่ อ้าย เมื่อย เมื่อย เมื่อยแล้ว นี่กล้วยก็อยู่นี่ก็สามเครือครับ เป็นไล่เลี่ยกันอยู่ตอนนี้เนาะ ปลูกพอได้กินพี่น้อง นี่สะตอป่า สะตอป่าก็กำลังใหญ่เนาะ ปลูกได้ 3 ปีนี่แหละ ไม้ยางนา ไม้ประดู่ ไม้ยูงเนาะ นี่กล้วยเครือหนึ่ง เครือหนึ่ง ก็เครือหนึ่ง นี่ใบมันมาตัดใส่เหง้าต้นไม้แน่ เหง้านี่แน่เนาะ เป็นฝุ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ สิได้ทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ